ปีนี้นะคะน่าจะเป็นปีที่มีวันหยุดยาวแบบไม่เคยเกิดขึ้นมากที่สุดปีหนึ่งนะคะล่าสุดค่ะครม.ประกาศวันหยุดพิเศษเพิ่มเติมช่วงปลายปีนี้เพื่อให้ประชาชนมีวันหยุดยาวออกมาเดินทางท่องเที่ยวกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศนะคะมาดูรายละเอียดกันค่ะพฤศจิกายนจริงๆแล้วไม่มีวันหยุดยาวนะคะครม.ก็มีมติเห็นชอบให้หยุดพิเศษคือ 19 แล้วก็ 20 นะคะก็จะทำให้มีวันหยุดยาวต่อเนื่อง 4 วันค่ะ 19 ถึง 22 พฤศจิกายนนะคะเดือนธันวาคมค่ะก็คือมีวันหยุดที่ 5 นะคะ 5 ธันวาคมซึ่งก็ตรงกับวันเสาร์แล้วก็จะชดเชยวันจันทร์ที่ 7 นะคะครม.ค่ะให้เปลี่ยนเป็นวันหยุดชดเชยวันที่ 11 ธันวาคมแทนก็จะทำให้มีวันหยุดยาวต่อเนื่อง 4 วันค่ะตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 13 ธันวาคมค่ะ แต่ว่าวันหยุดยาวต่อเนื่องแบบนี้ค่ะกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์หลายมุมมองในโลกโซเชียลมีเดียนะคะส่วนใหญ่เห็นว่าแม้รัฐบาลกำหนดวันหยุดพิเศษเพิ่มเติมแต่บริษัทเอกชนส่วนใหญ่ค่ะอาจไม่สามารถหยุดตามได้เนื่องจากอาจมีภาระเพิ่มต้นทุนค่าล่วงเวลาหรือว่า OT ค่ะนอกจากนี้บริษัทเอกชนบางส่วนก็ยังยึดตามกฎหมายแรงงานที่นายจ้างต้องกำหนดวันหยุดให้ลูกจ้างไม่น้อยกว่าปีละ 13 วันซึ่งการเพิ่มจำนวนวันหยุดพิเศษนะคะจะทำให้จำนวนวันหยุดโดยรวมทั้งปีเกินกฎหมายแรงงานซึ่งนายจ้างสามารถกำหนดให้พนักงานมาทำงานได้ตามปกติค่ะ มาดูยอดการใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะล่าสุดค่ะยังมียอดการใช้สิทธิ์เนี่ยเหลือเยอะเลยนะคะอย่างสิทธิ์ของที่พักตอนนี้เนี่ยคงเหลือประมาณ 3,820,000 สิทธิ์นะคะสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินค่ะเหลือถึง 1,900,000 สิทธิ์ด้วยกันนะคะทั้งที่เปิดทำการมาเกือบ3 เดือนแล้วนะคะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะก็ยอมรับว่าแม้จะปรับปรุงมาตรการหรือว่ารายละเอียดต่างๆของเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะคะแต่การใช้สิทธิ์ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เหตุผลสำคัญนะคะมาจากเรื่องของภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวค่ะกระทบบรรยากาศการจับจ่ายการท่องเที่ยวจึงต้องไปหวังพึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ยังมีกำลังการใช้จ่ายสูงนะคะอย่างเช่นกลุ่มนักท่องเที่ยวแบบครอบครัวและนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเดินทางต่างประเทศทุกปีค่ะซึ่งก็ต้องอาศัยวันหยุดยาวนี่แหละค่ะมาสนับสนุนเพื่อพยุงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ถ้าเกิดสมมติว่าในอนาคตข้างหน้าทุกคนไม่คิดว่าตัวเองจะมีรายได้เข้ามานะครับเขาก็ต้องเลือกที่จะต้องเก็บเงินไว้ถูกไหมฮะเอานี้ก่อน อันนี้เป็นเรื่องปกติพฤติกรรมทางบริโภคทั่วๆไป แต่อย่างไรแล้วแต่เนี่ยการท่องเที่ยวก็ยังเป็นสิ่งที่นะครับจะว่าไม่จำเป็นมันก็จำเป็นคนก็ไปเที่ยวกันเขาต้องเลือกระยะใกล้ๆพักสั้นๆนะครับซึ่งตรงนี้เองก็อาจจะไม่ได้ดีกับผู้ประกอบการทั้งทท.ถึงพยายามว่าภายในไตรมาส 4 เนี้ยนะครับพยายามที่จะกระตุ้นนะครับการพักค้างให้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มความถี่ในการเดินทางมากขึ้น
ไปสอบถามประชาชนกันบ้างนะคะเกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนการท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าเป็นมาตรการที่ดีค่ะแต่ว่ามีความยุ่งยากในการรับสิทธิประโยชน์ที่ภาครัฐสนับสนุนขณะเดียวกันนะคะมองว่าคนไปเที่ยวน้อยเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐก็เพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจคนไม่ค่อยมีเงินค่ะ
เดี๋ยวนี้คนตกงานเยอะ พอตกงานก็มาเป็นแม่ค้า พอมาเป็นแม่ค้าแม่ค้าเยอะกว่าลูกค้า เงินมันกระจายไปไหนไม่ได้เลย เนี่ยปัญหาถ้าเรามีงานอย่างทุกคนที่ไม่ตกงานมีงานที่พอนั่นได้เงินทองมันก็ไปได้เรื่อยนะ เศรษฐกิจบ้านเราก็โอเคนะ
สอดคล้องกับความเห็นของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะคะ ที่มองว่าโครงการสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยเป็นมาตรการที่ดี แต่ที่ผ่านมาได้รับความสนใจไม่มาก เชื่อว่ามาจากความกังวลเรื่องการระบาดของโควิด -19 แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่กดดันการใช้จ่ายค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยคือ ก็บอกว่ามัน บางคนก็ยังแบบว่า กลัวโควิดจะกลับมารอบสองคือจริงๆแรกรอบแรกที่ผ่านมาโควิดเราไม่คิดว่าจะเกิดเหตุผลกระทบนานขนาดนี้จริงๆคิดว่า2เดือน3เดือนก็น่าจะจบแต่วันนี้มา6เดือน7เดือนมันไม่จบแล้วคาดหมายถึงปีหน้าเนี่ยก็รวมกันอยู่ที่18เดือน คือคราวนี้ คนที่ไม่มีเงินทุนสำรองเนี่ยก็ต้องการเงินเรื่อง ที่จะไปท่องเที่ยวงั้นเก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็นฉุกเฉินมากกว่า
เหตุผลที่ คนไทยไม่ไปเที่ยวในช่วงนี้เลย เพราะว่าข้อหนึ่ง
ครับ
ออกแบบมารัฐบาล ควักเงินออกก่อนไม่มีทางหรอกครับ เพราะว่าเขาไม่มีตังค์แล้ว ตังค์เขาหมดแล้ว
อือฮึ
ให้ควักตังค์ออกก่อนเนี่ย มาซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยออกก่อนแล้วไปเบิก
ฮะ
ไม่มีทาง ไปโรงแรมค่าห้องถูกจริง แต่ค่ากินค่าใช้ก็ต้องจ่ายถูกไหมครับ มีค่ารถไป นะมันถ้าต้องควักเงินเขาไม่มีตังค์หรอกครับ ไม่มีเพราะฉะนั้นที่เที่ยวที่ดีสุดตอนนี้คือที่ที่ขับรถไปได้ รอบกทมหรือรอบเชียงใหม่รอบขอนแก่นรอบอุดร
อือฮึ ก็จะกระจุกอยู่ตามพื้นที่แต่
จะกระจุกอยู่แถวนั้น อย่างที่เนี่ยทุกวันนี้ชะอำหัวหิน
ฮะ
พัทยา เมืองกาญ
ครับ
นะครับ บางแสนอย่างเงี้ย
อือฮึ
เต็มตลอดทุกเสาร์อาทิตย์เลย
กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรค่ะ รายงานว่าหลายพื้นที่ยังไม่สามารถฟื้นตัวได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวต่างชาติในระดับสูงนะคะ อย่างเช่นภูเก็ตพังงาค่ะ ยังคงมีอัตราการเข้าพักในระดับต่ำแม้รัฐออกมาตรการเราเที่ยวด้วยกันก็ยังไม่สามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ตามที่หวังนะคะ โดยพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จากมาตรการยังเป็นพื้นที่ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ สามารถเดินทางไปด้วยรถยนต์ เนื่องจากว่าความกังวลต่อโควิด -19 ค่ะทำให้คนส่วนใหญ่ก็เลือกเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวมากกว่าเครื่องบิน ขณะเดียวกันนะคะ คนที่ยังมีกำลังซื้อส่วนใหญ่กระจุกตัวในกรุงเทพค่ะทำให้หลายพื้นที่ก็ยังคงไม่ได้รับประโยชน์จากมาตรการดังกล่าวค่ะ